ข่าวพลเมืองวันนี้ชวนติดตามความร่วมมือของเครือข่ายกินสบายใจจังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่ร่วมกันแบ่งปันเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านเพื่อที่ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนไทย-กัมพูชาติดตามกับนักข่าวพลเมืองมูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ
สถานการณ์เหตุการณ์ปะทะในช่วงที่ผ่านมา ความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีแค่สิ่งที่ปรากฏในข่าวเท่านั้น แต่สำหรับคนในพื้นที่ บาดแผลที่ซ่อนอยู่ภายใน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชายแดน ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการขาดแคลนปัจจัยการผลิต
เป็นวัสดุเพาะกล้าเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปทดแทนพีทมอสซึ่งเราต้องนำเข้า แล้วก็เราต้องซื้อที่มีราคาแพง แต่เราเอามาช่วยในการของเอาไป เพาะเมล็ดพันธุ์ที่เราลดต้นทุนได้ แล้วก็วัสดุปลูกก็คือเป็นวัสดุปลูกสูตร 5311 เป็นโนว์ฮาวของมอบนครับ ไอ้ตัวนี้เราก็เอามาช่วย เอาไปปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย
แกนนำเครือข่ายกินสบายใจ ได้แบ่งปันเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน และปัจจัยการผลิตเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น เพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ อย่างน้อยก็ได้ปลูกผักสวนครัวในพื้นที่รอบบ้าน ให้มีกินมีใช้ และแบ่งปันยามประสบภัย
เป็นหมักแตงสร้างโบราณนะครับ เป็นของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเก็บมาเรื่อยๆนะครับเนาะของโบราณเฮาก็อยากแบ่งปันให้พี่น้องได้มีไว้ในพื้นที่เนาะ นะครับ เพราะว่า แนวนี้มันปลูกง่าย อาจจะบ่คือเมล็ดพันธุ์ทั่วไป ตัวนี้ก็สามารถที่เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ เป็นนอเป็นแนวได้ วิธีการปลูกนี่ก็ง่ายๆในเมื่อว่าเฮาปลูกในระบบอินทรีย์เฮาก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นั่นล่ะรองพื้นปกติก็ปลูกได้ตลอดปีนั่นน่ะ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อนี่คือว่า เราจะหาหน่วยมันสมบูรณ์นะครับเนาะไว้เป็นพันธุ์นั่นสิเลย
คุณแม่เลือกเอาอะไรบ้างวันนี้
เอาหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
เอา อั่น ข้าวโพดเทียน
ข้าวโพดเทียนสายน้ำผึ้งหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
เออ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเนาะ
ค่ะแล้วก็
แล้วคุณแม่ก็แบ่งปันกลับด้วย
บวบเหลืองค่ะ
นี่คือการแบ่งปันในพื้นที่เล็กๆ ด้วยความเชื่อที่ว่า ความเข้มแข็งจะงอกงามอีกครั้ง เพื่อให้ก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน นักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุข รายงาน